ครับวันนี้ผมจุยเจ้ากุหลาณอาจารย์ดรนิกรยายินตานะครับอยู่กับผู้โชคดีบ่นนะครับกินเจ้ากุหลาณดรนิกรนะครับกินนักขนานะครับอ่าแล้วเพิ่อนก่อโทรหาผมนะเพราะเพื่นบอกว่าเพิ่นเป็นแฟนพันแท้นะครับดูสิครับเพิ่นกินเป็นกระสอบนะครับเป็นกลวยเป็นกลวยแล้วครับนะฮะเดี๋ยวมาถามกันหน่อยวันนี้ครับป้าป้าเจ้อย่างครับเจ้อแก้วกันท่าลาเจ้าแก้วกันท่าลาเจ้าอัยตรทอะไรปีนี้อายุยในห้าสิบแปดเจ้าห้าสิบแปดครับอยู่บ้านไหนครับ อยู่วังจีนพัฒนาหมซีเอสเจ้าวังจีนพัฒนาหมซีเอสหนาะอำเภอวังจีนเนาะยแถววัดแปะครับแล้วป้าเป็นอย่างนี้คือกินนักคือเป็นกระสอบกระสอบเลยเป็นปวดขาเนี่ยมหมาแอวนี่เจ้าปวดปวดขามหมาแอวเจ้าอ๋อเป็นมะเมินแล้วยังครับเป็นมะเมินแล้วเจ้ากี่ปีลหรเป็นมาได้ประมาณสามปีแล้วเจ้าสามปีแต่ว่ากินเจ้ากุหลาบแล้วตัวนี้ก่อนนี่เจ้าฟังวิทยุนี่ก็เลยซื้อมากินเจ้าอ๋อซื้อมากินเจ้ากินหมดไปหลายกองหน่อยดูที่กระสอบเจ้าครับแล้วก็มีในบ้านแหง แล้วก็กินเิืมอกี่ปีแล้วเนี่ยกินมาประมาณสองปีนะเจ้ากินมาสองปีแล้วเนาะครับแล้วก็เคยได้รางวัลบ่เหรอบ่ได้เจ้าโอ้กินมาสองปีบ่ได้รางวัลสักอย่างเลยบ่ได้เจ้ามีโจกกับเขามีโจกแบบวันนั้นบอกว่าน้เป็นแฟนมันแท้เนาะครับใครเป็นแฟนมันแท้ถ้ากินแล้วบ่ได้รางวัลนะครับถ้าเกินสาวกล่องนี่นะครับ โทรหาผมได้ครับเดี๋ยวผมจะมามอบรางวัลนู้นนะครับวันนี้นะครับผมก็มามอบจะมามอบรางวัลให้ป้าเป้นนะครับมีวิทยุมองเข้าพัดลมนะครับถามป้าเป็นป้าป้ลจะเอาอย่างครับเอาม่อของเข้าจะม่อของเข้านอะครับแต่ว่าเอาม่อของเขานะครับต้องต้องเสียงดวงนะครับนะฮะในในนี้ในนี้จะมีหม้อหุงเข้าอยู่นะครับมีม้อหุงเข้าอยู่หนึ่งอันนะครับมีหม้อของเข้าหนึ่งอันนะครับแล้วก็มีนาฬิกาสามอัน อ่าแล้วแล้วแต่ดวงเนี่ยแล้วแต่ป้ามาป้าจัดยิบได้มองเข้ากับม้อไปถ้าป้ายิบตัวไหนกากับนากาไปอ่าเลือกกันเลยจะเอาอันไหนยิบมาเลยอาดูเจ้าตีได้เด้ออ่าดูซิเป็นอย่างอ๋อเป็นมอของเขานะาฮ่่โจกดีขนาดเลยนะครับวันนี้นะครับนีมือแม่นเลยครับแฟนพันแท้นะครับกินมาเหมินมานานสองปีปลายกินมาเป็นกระสอบนะครับวันนี้นะครับนะฮะผมจึงเอารางวัลมามออเพื่อับ แฟนพันแท้นะครับโชว์น้องเลยว,วันนี้ป้าเปินหมานนะครับยิบมาปุ๊บได้มอหงเข้า <c oughs> นะครับเปิ้ยกับโบได้ได้นะ <c oughs> ผมกับมาสลรบขึ้นบนดูนะครับนะบวันนี้ผมมอหงเข้ามาส่งให้ป้าถึงบ้านบางจีนเลยเนาะครับ <c oughs> ผมครับขอบคุณครับเจ้าขอบคุณเจ้า